มาคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเฉลยเคล็ดลับความผอมนะคะ แต่ก่อนอื่นขอเมาเรื่องนี้นิดนึงปลายปีที่ผ่านมาค่ะใหม่ได้รับเชิญนะคะ จากคุณกรีนแล้วก็คุณโอ คู่รักนักบริหารแห่งอาณาจักรเดอะไพทอน เป็นบริษัทที่ผลิตอาหารเสริมชื่อดังคุณผู้ชมสกินแคร์ต่างๆนะคะที่นี่คือเขาดีมากไม่ได้ดังแค่เฉพาะพศที่แล้วนะ
อืม ครับ
ก่อนหน้านี้ก็ดังแล้วก็กิจการใหญ่โตมาก
คือคือหมายถึงว่าเป็นบริษัทที่เขาเป็นโรงงานผลิตถูกไหมครับ
รับผลิตใช่พวกอาหารเสริมแล้วแบบ one stop service เลยงบน้อย คุณก็ไปคุยได้
อ๋อ
เขามีพวกเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆ ขยันอัปเดต
แล้ว แล้วเธอไป ไปที่โรงงานเลย
ใช่บุกไปโรงงาน
โอเคไหมมาตรฐานอะไรเป๊ะ
ดีมากคุณคือจะบอกว่าของดีไม่ดีนะ
อืม ๆ
ให้ดูที่เจ้าของ คุณกีนี่คือเป๊ะปังมาก คือเราได้รับเชิญนะคะ
เออ
ให้ไปทำบุญเปิดโรงงานของเขา อันนี้เป็นโรงงานอีกแห่งนะคะแห่งใหม่แล้วนะคะอยู่ที่ปทุมธานีนี่เอง
อ๋อ
ไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ และนี่นะคะก็คืออาณาจักรแห่งใหม่ค่ะ หรือว่าแลนด์มาร์คที่สำคัญสำหรับคนที่กำลังมองหาโรงงานผลิตอาหารเสริมเครื่องสำอางหรือว่าสกินแคร์นั่นเองนะคะ กับบริษัทเดอะไพทอนจำกัดค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลองแปดปทุมธานีนี่เองนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยที่ใหม่มานะคะก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ ซึ่งทางคุณกรีนแล้วก็คุณโอ คู่รักนักบริหารคนเก่งนะคะ ของบริษัทเดอะไพทอนจำกัดค่ะ เขาได้เชิญรายการ The People Show เนี่ยให้มาร่วมงานสำคัญนั่นก็คือทำบุญเปิดโรงงานแห่งใหม่ แล้วก็เป็นงานเลี้ยงปีใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งบรรยากาศของเขาเนี่ยจะมีงานตั้งแต่ตอนเช้าไปจนถึงตอนกลางคืนเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขากำลังจัดเตรียมสถานที่อยู่นะคะ เดี๋ยวไหมเนี่ยจะขอตัวไปเตรียมตัวเพื่อจะร่วมงานพิธีสงฆ์ในช่วงเช้าก่อนค่ะ เปิดศักราชใหม่กับความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเดอะไพทอนกันค่ะ กับโรงงานผลิตอาหารเสริม โรงงานผลิตเครื่องสำอาง สกินแคร์ ภายใต้การนำทัพของคู่รักนักบริหารคนเก่งอย่างคุณกรีนและก็คุณโอนะคะ กับการเปิดโรงงานแห่งใหม่ย่านลำลูกกาคลองแปดปทุมธานีนี้เอง งานนี้นะคะมีทั้งคนดังคนในวงการบันเทิงเจ้าของธุรกิจเจ้าของแบรนด์ ต่างก็เดินทางไปร่วมงานเดินทางไปให้กำลังใจ แล้วก็ไปอวยพรให้กับบริษัทเดอะไพทอนกันเยอะแยะมากมาย และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือรายการ The People Show นั่นเองนะคะ ที่ได้มีโอกาสไปร่วมงานสำคัญในครั้งนี้ด้วยต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้า ไปจนถึงช่วงเย็นแล้วก็ช่วงค่ำกันไปเลยค่ะ
สิทธิเวสะสัมโออิสังขมันตูมาระสิทธิวิโรกชนะ สิทธิสิทธามหาเทวะจะมหาประสิทธิเมสีโรเมติประเทวนัง พลเชิญประสายานพุทธบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธ ภูปะ ทีปะ สักการะ วัน
ยินดีแม่มโนมา ในสวงสมเสือน ดินแดนน้ำโขงไหลลงยาวยาวประสนใสมาข่าวบุตรจอมเจ้าฟังทอง
โอ้โห สวัสดีค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเมื่อเช้าลุคเมื่อเช้ากับลุคตอนนี้แตกต่างกันเลย
แตกต่างเลยค่ะ เราต้องมีครบทุกรสค่ะ
ค่ะขอพูดถึงรสชาติเมื่อเช้าก่อน เป็นเรื่องของพิธีการพิธีสงฆ์
ค่ะ
บรรยากาศตอนเช้ากิจกรรมมีอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนเช้านะคะก็เรามีแบบว่า ทำบุญทำบุญนะคะ
ค่ะ
เพราะเวลามาท่านมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิมนต์หลวงพ่อวรามาค่ะ
ก็ถือว่าเรามีบุญแบบอุ้ยนักหนาเนาะที่ท่านได้มาเหยียบ่
ใช
ให้แล้วแถมให้พรเราว่าแบบอุ้ยจะมีแบบเป็นสิบโรงงานเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็กินนี่รับพรแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเร่งทำงานค่ะได้แน่นอน
อืมค่ะ ทีนี้ถามนิดนึงค่ะ อย่างที่ใหม่เห็นเนี่ยคือส่วนตัวของทั้งพี่กรีนแล้วก็พี่โอเองนะคะมีหลายโรงงานมากเลย อย่างวันนี้เนี่ยเปิดนี่คือเป็นหนึ่งในหลาย
ค่ะ
ๆ โรงงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ที่นี่นะคะก็เป็นสาขาสองนะคะ เปิดทั้งรายอาหารเสริมแล้วก็เครื่องสำอางเลยค่ะ
อ๋ออาหารเสริมเครื่องสำอางอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วอีกโรงงานหนึ่งอยู่ตรงไหนนะคะพี่กรีน
เอ่อเอกสินคลองสิบเอ็ดค่ะ ก็อันนั้นเป็นอาหารเสริมอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ แต่ที่จตุโชติก็มีด้วยอันนั้นคือ
แต่สุโชติเป็นออฟฟิศ head office ค่ะ
โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ ทีนี้มาพูดถึงบรรยากาศของกลางคืนกันบ้าง ชุดขนาดนี้เขาบอกเขามีธีมนะคุณผู้ชมค่ะธีมกลางคืนนี้คือยังไงคะ
ค่ะ ตีมหาราณีมหาเศรษฐีค่ะ
อ่า อ่ะสวัสดีคุณผู้ชายพูดนิดนึงค่ะธีมของกลางคืนรู้สึกไงบ้างแต่งเป็นแบบมหาเศรษฐี
โอ้โฮรู้สึกว่าทุกคน ว้าวมาก พนักงานก็ไม่ยอมกันเหมือนกัน โอ้โฮ ตื่นเต้นแล้วก็ดูแล้วแบบน่าสนุกอะ อา
ค่ะเห็นบอกว่าวันนี้มีกิจกรรมตั้งแต่ตอนเช้ามีจับฉลากมีประกวดมีกิจกรรม
ใช่ค่ะตอนบ่ายก็มีจับฉลากทั้งแบบว่าเพื่อนๆมาแลกกันเอง แล้วก็ทางเดอะไพทอนให้พนักงานด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็ถามหน่อยนะคะว่าพอบริษัทของเราเติบโตประมาณนี้แล้วเติบโตยิ่งใหญ่แล้วมีภาพให้ทุกคนเห็นแล้วทีนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้พี่กินค่ะเรามีมีอุปกรณ์มีเทคโนโลยีมีนวัตกรรมยังไงบ้างที่จะมอบให้กับลูกค้าที่สนใจมาผลิตพวกของอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หุยเยอะแยะเลยค่ะ ก็คือพอปี หกแปด นะคะ เราเตรียมพร้อมพอเป็นสกินแคร์แล้วก็มีนวัตกรรมเอ่อเราจะบินลัดฟ้าไปที่เกาหลีที่ญี่ปุ่นได้เลยนะคะ ก็คือเราจะไปนำนวัตกรรมเพื่อมาส่งมอบให้กับลูกค้าของเรานะคะ แล้วส่วนที่เป็นอาหารเสริมมีเยอะแยะมากมายซัพพลายเออร์ทั้งในประเทศต่างประเทศพร้อมที่จะ support ซึ่งกันและกันเราเองก็พร้อมที่จะเป็นทีมหลังบ้านช่วยลูกค้าขายไปด้วยในตัวค่ะ
ค่ะไม่ใช่แค่เฉพาะหลังบ้านอย่างเดียวนะคะสถานที่ต่างๆถ้าจะจัดแบบในการสตูอะไรอย่างนี้คือมีพร้อมเลย one stop service
มีพร้อมมี one stop service ค่ะ
ทั้งที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่ที่ออฟฟิศอย่างเดียวนะที่เอ่อตรงนู้นก็เป็น
ค่ะ
one stop service ตรงนี้ก็จะเป็น full option เหมือนกัน ทั้งอาอาหารเสริม แล้วก็ไลน์ผลิตเครื่องสำอางค่ะ
อืม
แล้วด้านบนยังมีสตูดิโอสำหรับถ่ายงานคอนเทนต์สำหรับลูกค้าโดยเฉพาะ
ตั้งเป้าการเติบโตของบริษัท เดอะไพทอน จำกัดไว้มากน้อยขนาดไหนคะพี่กรีน
ปี หกแปด ขอปู่ไปแล้วค่ะ วันนี้บวงสรวงใช่ไหมคะ ขอปู่ไปพันล้านค่ะ
โอ้
มูแล้วก็ต้องทำด้วยค่ะอาแล้วก็ขอให้
อืม
partner ทุกคนสู้ไปกับเรา
ค่ะโอ้ยอย่างนี้ยอดตั้งไว้โตขนาดนี้ถ้าเป็นรายเล็กๆอะพี่กรีน
ค่ะ รายเล็กๆเราก็รับค่ะ พร้อมเติบโตไปด้วยกัน เริ่มต้นไม่ถึงแสนเป็นเจ้าของแบรนด์ได้นะคะ ที่เดอะไพทอนบอกเลย
ถ้ามาแบบไม่มีสูตรมาอะไรแต่ว่ากำเงินมาก็ได้เลย
บอกเลยค่ะ มีได้ทั้งกำเงินมากำใจมาหาเรา พร้อมแน่นอนค่ะ
ค่ะสินค้าตัวเฮงตัวปังที่เป็นกระแสอยู่ในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าปีหกแปดเนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะ อุ๊ยขออุบก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้อ๋อ แต่มันยังมีโอกาสที่จะเติบโตใช่ไหมเราเราเรามีสูตรเด็ดคือใหม่รู้มาคุณผู้ชมขาว่าของ
อ๋อใช่
เดอะไพทอน นะคะที่เนี่ยคือถ้าเราอยากได้นวัตกรรมที่เป็นตัวชูโรงที่นี่พร้อมจัดพร้อมเสิร์ฟขนาดนั้นเลย
พร้อมจัดพร้อมเสิร์ฟค่ะ ถ้าเป็นตัวเด่นของเราอ่ะที่นี่อ่ะก็คือ ดรจี แบรนด์นาคา แบรนด์แสนรัก
ค่ะ
แบรนด์วันดี แบรนด์นิพา แบรนด์นาริโกะ แล้วก็จะมีแบรนด์แบบเกิดใหม่อีกเพียบเลยค่ะ ปี หกแปด มีแบรนด์แบบที่พร้อมจึ้งบอกเลยว่าเปิดตัวพรีเซนเตอร์ขึ้นมานี้แบบทุกคนว้าวแน่นอนเลยค่ะ
ปีนี้ถ้าลูกค้าสนใจเรามีของขวัญมี special แตกต่างจากปีอื่นยังไงบ้างคะ
ปีนี้นะคะ ปี หกแปด เราพร้อมปังไปด้วยกันนะคะ บอกเลยเรามีแคมเปญ มีโปรโมชั่นแบบสุดแซ่บมากค่ะ ทั้งรายเล็กรายใหญ่ เราพร้อมเปย์นะคะ กินนี่สายเปย์อยู่แล้วค่ะ
โอ้โห เปแน่นอนผู้ชมก่อนหน้านี้คือเอาผาด
ใช่ค่ะ
โอ้โหมีการท่องเที่ยวต่างประเทศด้วย
ถูกต้องค่ะ
อุ้ยตายแล้วน่าอิจฉามากๆนะคะพี่โอค่ะฝากเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยค่ะเพราะมีหลายท่านอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์แต่เอ๊ะไม่มั่นใจว่าจะผลิตหรือว่าจะขายได้ไหมแต่จำหน่ายยังไงตลาดเต็มหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆตอนนี้ตลาดของความงามนะคะแล้วก็สุขภาพเนี่ยก็ยังมาแรงอยู่ในทุกๆปีเลยแล้วก็มีโอกาสที่จะตกเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะโอ้มองว่าเรายังสามารถโตไปได้อีกไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทเอ่ออาหารเสริมหรือว่าจะเป็นเครื่องสำอางนะคะก็ยังไปได้เรื่อยๆอ่า
ค่ะ ค่ะพี่กีนล่ะคะ
ค่ะบอกเลยค่ะว่าในยุคของออนไลน์นะคะ แม่ค้าออนไลน์หรือว่าขายของออนไลน์มา number one แน่นอนค่ะก็คือใครมีเงินไม่ถึงแสนเป็นเจ้าของแบรนด์ได้ที่
อืม
เดอะไพทอน นะคะ เดินเข้ามาหาเราคุณพร้อมปังไปกับเรา เราพร้อมสนับสนุนคุณค่ะ
สุดท้ายแล้วพี่กินค่ะมีอะไรอยากจะขอบคุณ partner แล้วก็ลูกค้าของเราบ้างรวมถึงอวยพรปีใหม่นิดนึงค่ะ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณ partner ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณตัวแทน ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณแม้กระทั่งพนักงานตัวเองที่ฝ่าฟันแบบว่าช่วยงานทำ โอ ที กันแบบว่าหนักหน่วงมากค่ะ แล้วก็ถึงเราจะเจอวิกฤตอะไรหลายอย่างนะคะ ถือว่าเราแบบว่าผ่านวิกฤตกันมาได้แบบสุดยอดมาก ณ วันนี้ก็ค่ะ เอ่อ เป็นปีใหม่นะคะ กิ๊งก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ค้าขายร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันค่ะ
ค่ะพี่โอค่ะพูดถึงโรงงานนี้หน่อยค่ะที่ผลิตอาหารเสริมแล้วก็สกินแคร์
ก็ฝากโรงงานเอ่อรับผลิตอาหารเสริมโรงงาน เดอะไพทอน นะคะแล้วก็เครื่องสำอางตอนนี้มีเครื่องสำอางแล้วนะคะก็ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยค่ะแล้วก็จะพัฒนาให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้โหขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่เรามาจัดงานที่โรงงานสองนะคะ เราก็มีแบบว่ากิจกรรมหลายอย่างมากวันนี้ ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกแล้วก็ใครพร้อมที่จะลุยพร้อมกันคะ
ใช่ อ้าว
เงียบเลย
พร้อมจะลุยไหม
กินก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ขอให้ทุกคนกินอย่างเต็มที่ ดื่มด่ำความสุขอย่างเต็มที่ ปาร์ตี้ได้เลยค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมฝากเบอร์ไว้หน่อยนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ หก สอง นะคะ หรือว่า ศูนย์ หก สี่ สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นั่นเองนะคะ เบอร์ที่ขึ้นให้ด้านหน้าจอใครที่อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสกินแคร์นะคะ
อืม ครับ
ที่นี่เนี่ยเขามีนวัตกรรมต่างๆมากมาย แล้วก็แบรนด์ดังๆอ่ะคือผลิตกับบริษัทเดอะไพทอนจำกัดเยอะมาก
เออ
แล้วก็เร็วๆนี้นะคะหมายบอกเลยว่าความผอมของไหมเหล่านี้นะคุณผู้ชมค่ะไหมมีโปรเจกต์กับบริษัทด้วย
เออ
จริง ฉันต้องกินก่อน เพราะเขามีนวัตกรรมต่างฉันลองดูฉันกิน กินมาสักพักแล้ว เดี๋ยวมาบอกว่าเป็นอะไร
อืม